กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ มาพบกับช่องช้างนะคะ พังพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่คุณป้าลินดาด้วยนะคะ ที่เมตตานะคะ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็ก ๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้ทำก๋วยเตี๋ยวให้เด็ก ๆ ได้ทานแล้วนะคะ คุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษานะคะ คุ้มครองนะคะ คุณแม่คุณป้าลินดานะคะ และครอบครัวนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยเงินทองแล้ว ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราก็มีอะไรบ้างคะฟ้าใส อันนี้ก็เป็นเส้นนะคะ คุณแม่เส้นหมี
เส้น่แล้วก็
ค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียว
กระเทียมเจีย ว
นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น
พริก น้ำปลา
เครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงนะคะ
ปรุง
แล้วก็มีหมูสับ
หมูสับแล้วก็ตับ
หมูสับไก่
ตับนะคะ อันนี้ก็
แล้วก็
ลูก
ลูกชิ้นนะ
ลูกชิ้น
ชิ้น
คะ ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นหมูนะคะ
หมู
ลูกชิ้นปลาเส้นแล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรคะอ๋อมแอม
เกี๊ยวค่ะเกี๊ย
อันนี้ก็เป็นเกี๊ยวนะคะ
ว
เกี๊ยวค่ะ ถั่วนะคะ
ถั่วนะคะ
อันนี้ก็เป็นถั่วนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
อันนี้ก็เป็นอะไรคะนี่
กระเทียมเจียวค่ะ
ไม่ใช
กระเทียมดอง
่ อะไรเนาะ ขึ้นช่ายไหมคะ
กระเทียมดองมั้งคะ
ก็ขึ้นช่ายค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ได้เส้นหมี่แล้วก็เส้นบะหมี่นะคะ
กระเทียมใช่
ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ฟ้าใสกับออมแอมนะคะทำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะทำก๋วยเตี๋ยวทานเลยนะคะ
แอมเอาถ้วยมาให้ด้วย
ค่ะ เด็กๆก็ดีใจไหมคะฟ้าใสดีใจไหมคะลูก
ดีใจค่ะ
ดีใจค่ะ ที่คุณแม่คุณป้าลินดาได้เมตตานะคะ เลี้ยงนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ เด็กๆในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ทำเลยนะคะทำก๋วยเตี๋ยวเลย
แอมเอาช้อนมาให้เขาด้วย มาแล้วก็จะเอาไปเจียวกัน
ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะ
เอาให้เขาด้วย
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ คุณแม่นะคะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ตอนแรกก็ต้องใส่เส้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่เส้นก่อนอ่ะ
หนูจะเอาเส้นอะไรดีนะเส้นรวมก็ได้เส้นรวม เอาเส้นหมี่แล้วกัน ทำไม อุ้ยน้ำมันเยอะมากเลย
หนูก็เอาช้อนอันนี้ออกก็ลูก อันนี้ออกก็ได้ค่ะ ช้อนน่ะ
มันจะหมุนอย่างนี้ แล้วก็โอ้นรก ตัด
<laughs> เอาตัดสิลูก เอาทัพพีตัด อ๋ออันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวทำเองนะคะ คุณแม่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
เอาอีกไหมเอาอีกเอามา เอาตัด
ค่ะ ดีใจมากๆเลยนะคะ
เลย
คุณแม่นะคะ
โอเคพอแล้ว
อ้าวค่ะ
แล้วก็ใส
วันนี้ฟ้าใสออมแอมจะมาทำก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
่
ได้รับชมนะคะ
เดี๋ยวเอาช้อนก่อนนะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียว1 ช้อน พอดีพอดีแล้วก็ ผัก เดี๋ยวค่อยใส่หมูกับอันนี้ทีหลัง แล้วก็ถั่ว
อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลานะคะอันนี้เป็นลูกชิ้นปลานะคะอ๋อ นี่ว่าอันเจ็บอ่ะ
อันนี้ก็คืออะไรคะน้องนก
ขึ้นช่าย
ใช่ ไม่ช้อนเขาเอาช้อนตัวเอง
อันนี้ก็
แล้วก็ใส่หมู
ใส่หมูสับค่ะ อันนี้หมูสับ
ใส่กระเทียมเจียวค่ะ
ใส่หมูสับ
หมูสับ ใส่ให้พอดีพอดีแล้วก
ต้นหอมผักชี
็ ผักตับ 2 ชิ้น
ตับหมูด้วยค่ะ ตับหมูด้วยนะคะ อันนี้เป็นตับหมูด้วยนะคะ คุณแม่
ใส่ตับ2ชิ้น แล้วก็มาใส่ลูกชิ้นกันเลย
ลูกชิ้นเราได้ลูกชิ้นหมูนะคะ คุณแม่ลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ
เอาเป็น ลูกชิ้น หม
ทานเยอะๆหน่อยูลูกใส่เยอะๆหน่อย
แล้วก็ลูกชิ้นปลาเส้น
ลูกชิ้นปลาเส้น อันนี้ปลาเส้นนะคะอ้าว
เอาเส้น3 อันแล้วกัน โอเคค่ะแล้วก็
อันนี้ก็เป็นเกี๊ยว
เกี๊ยว
นะคะ เกี๊ยว
ไม่มีที่หนีบแล้วนะเนาะ
ไม่มีที่หนีบ
นี่แล้วก็เอาช้อนตักขึ้นมา
ช้อนตักขึ้นมา
เอา 1 ชิ้นก็พอเดี๋ยวกินไม่หมด
ค่ะ ค่ะ อ้าวเราก็ไป
ตักน้ำ
ตักน้ำก่อนค่ะ ตักน้ำซุปก่อนนะคะ ตักน้ำซุปเราก็ต้มกระดูกหมูนะคะ คุณแม่นะคะ
เอา ที่หน่อย
ออมแอม
ไปตักน้ำกันเลย
เรามาดูกันนะคะว่า สอง ออมแอมกับฟ้าใส ทำก๋วยเตี๋ยวน่าอร่อยไหมคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะ หน้าตาของก๋วยเตี๋ยวฟ้าใสกับออมแอมนะคะ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ FC คุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ร้อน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 
ดะอนุพังโกนดะกระดูกหมูมาด้วยลูก
ใส่กระดูกหมูชิ้นหนึ่ง
ค่ะ อันนี้เราก็ต้มน้ำซุปไว้ในเตานะคะ คุณแม่ให้ร้อนๆนะคะ
แล้วก็
เรามาดูนะคะเอามาดู ใส่ก็ไหนเอามาให้ ไหนคะอายมข้างในก่อน
นี่ เดี๋ยวหนูเอาตักขึ้นก่อน
อันนี้ออมแอมนะคะทางนี้ออมแอมนะคะคุณแม่เอา
นี่ค่ะ
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ น่าอร่อยมากๆเลยนะคะเอาทำไมหนูใส่น้ำน้อยจังล่ะลูก
หนูกินน้ำน้อยค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวฟ้าใสไปแล้วนะคะคุณแม่นะคะมาดูก๋วยเตี๋ยวออมแอมนะคะวันนี้
แล้วก็ปรุงกันเลย
ปรุงกันเลยมีน้ำตาลนะคะมีน้ำส้มสายชูน้ำปลานะคะพริกผงนะคะ เรามาปรุงก๋วยเตี๋ยวกันนะคะวันนี้อร่อยอร่อยเลยนะคะ
ใส่ช้อน
กราบขอบพระคุณคุณแม่ FC คุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณนะคะที่เมตตาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กๆนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเอาช้อนก่อนค่ะ
เดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวของออมแอมนะคะคุณแม่
ช้อน ตักน้ำตาลไปหนึ่งช้อน
มาดูก๋วยเตี๋ยวออมแอมนะคะคุณแม่น่าทานไหมคะน่าทานไหมคะมาดูกันนะคะ
แล้วก็ปิดไว้แล้วก็ใส่น้ำชูรส
อ้าวไหนออมแอมให้คุณแม่ดูหน่อย ไหนคะโอ
เออ้
น่าทานมากเลยค่ะโอ้ก๋วยเตี๋ยวออมแอมน่าทานมากเลยนะคะคุณแม่นะคะ
นะ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ลูก
กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะเด็กๆมาเยอะแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็
เด็กๆที่ทยอยมากันแล้วนะคะค่ะ
น้องแจ๊ค แล้วก็
ตอนนี้โมสเปียซัน
เดี๋ยวมากเลย
เด็กๆมาทานก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะคะคุณแม่นะคะ
ยังไม่ได้พูดค่ะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่คุณป้าลินดาอย่างสูงนะคะที่เมตตาคะแนนนะคะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงเด็กๆในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้บุญบารมีพระครูประกรรมของช้างนะคะช่วยปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุณแม่คุณป้าลินดานะคะและครอบครัวนะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยังไม่ทันเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังแป๊บซี่น้องอ้อมด้วยนะคะ
จ้า ตรงขนาดติด
ตอนนี้ก็กำลังทานก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะคุณแม่นะคะตะวันด้วยนะคะตะวันหันมาสวัสดีคุณแม่ลูก สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณก่อน
ขอบคุณคุณแม่
คุณป้าลินดา
คุณป้าดินมากเลยค่ะ
ครับโอ้ มาแล้วมาแล้วนะคะ อ้าว
ละ
ตะวันชอบเส้นอะไรลูก
เส้นเหลือง
เส้นมาโยจะช้อนโยช้อนดูโกนช้อนดูจ้า
อันนี้ค่ะเนี่ย
ค่ะ
ชิมด้วย
ลูกชิ้นด้วยนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ
เอ้ย
ค่ะ
ใส่น้ำซุป
คนละถ้วยละถ้วยกันใหญ่เลยนะคะ
มามามา
เปลี่ยน ข้ายังเหนื่อยใช้ฟังไม่เป็น
เอามีไหม
ตรงนี้เดียวเอาไปแล้ว
ไม่ใช่พริก นู่นพริกอยู่ข้างบนนู่น
หนูไม่เห็นพริก
นู่นอยู่ข้างบน
อืมซี่เจ
อ้ามปลาสายชู